รีวิวเครื่องเจียแคมนะครับ ตัวนี้ของรถไถนะครับ ตัวนี้ผมจะส่งงานนะครับ ส่งงานพิษณุโลกนะครับ อำเภอน่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะบางระกำนะครับ ตัวนี้ของ รถไถนะครับ ตัวปรับองศานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตีลังจะรอตีลังนะครับ ส่งให้วันจันทร์นะครับพรุ่งนี้นะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะอยู่ที่นี่นะครับ มีหกเหลี่ยมมีเพชรปานหน้าหินแบบนี้นะครับ แล้วก็มีน็อตตัวเล็ก3ตัวนี้คือเป็นน็อตของจานตัวนี้ครับ ก็คือ มันต้องถอดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเบียดตรงนี้ แต่ผมก็ให้ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวใส่ลังให้ไปด้วย คือตัวนี้ครับ เดี๋ยวใส่ให้ไปด้วยนี่มันตัวกาดครับ แล้วก็ ลูกค้าได้เครื่องไปนะครับ ลูกค้าก็เอาข้างนี้ออกไปให้หมดเลยนะครับ ทั้งฝาครอบทั้งหินนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าจะให้ดีลูกค้าเจียเอาใบหยาบอันนี้ครับ เอาไปใส่แทนอันละเอียด มันจะกินได้เร็วกว่าครับ กินเร็วกว่า แล้วก็ไอ้ตัวนี้ผมถอดออกนะครับ ตัวนี้ปาดหน้าหินนะครับ หมุนปาดหน้าหิน เดี๋ยวผมถอดออกนะครับ แล้วก็จะใส่ตัวนี้ไปให้นะครับ โอเคครับ